โอ้ยพุทโธธรรมโมสังโฆพระเจ้าจอร์จฉันจะทำยังไงดีเนี่ยจะสอบใบประกอบอยู่แล้วไม่มั่นใจในตัวเองเลย
เรานะจับผมต้องสวยมีน้ำหนัก ตอนนี้อ่านหนังสือจนหัวฟูไปหมดแล้ว งั้นไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยกลก็ต้องลงคาถา มาเลยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยแต่ก็ลืมไปเขาก็สอนมาอยู่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้แล้ว โอ้พระสงฆ์ในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราไม่ได้ งั้นเราต้องไปทางไสยศาสตร์เวทมนต์มนต์ดำ เราเชื่อว่าทุกคนถ้าไม่จบจากเวลาเพื่อนๆต้องจบจากที่นี่แน่นอน Hogwarts University มหาลัยในดวงใจ แต่ว่าเราจะไม่ท่องอะไรนะคะ Wingardium Leviosa อะไรกันนะคะ ไม่ท่องนะคะ เจอนี่ค่ะคาถามหาละรวยกล้วยแขกเลี่ยมทองนะคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ มาค่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะว้ายแต่เห็นตกกระโถนหรือนี่หรือนี่หรือนี่คือมืออาชีพคือ Triple Draw
อ่าใช่แล้วข้าเอง Triple Door พ่อมดที่เก่งที่สุดในท่าศาลาข้าน่ะ มีของวิเศษจะมาให้เจ้ารับรองนะ เจ้าทำข้อสอบได้แน่นอน เจ้าพร้อมหรือไม่ Are you ready? Do you want to do this? ภารกิจของจักรวาล
Yes sir ฉันพร้อมแล้วจัดมาละเริ่มละ
ได้เลย งั้นรับนี่ไปเลย นี่คือปากกาวิเศษที่สามารถเขียนได้และมีหมึกออกมานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าลื่นปรึชลื่นปรึชเราก็ไม่ได้มีแค่สีชมพู เรายังมีถึง6สี ม่วงครามเขียวเหลืองแสดชมพู
Oh my gosh ข้าขอบคุณท่าน Triple Door มาก ๆ เลยสำหรับปากกาวิเศษแท่งนี้ คราวนี้แหละจะไปประกอบไหนก็ไม่คณามืออีช้อยนะครับ
ดีเลย งั้นเจ้าก็จงมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ติวมาขนาดนี้แล้วสู้ต่อไป อดทนจนกว่าจะแรง อ่านให้สุดแล้วไปหยุดที่ใบประกอบ